ยาวไปถึงนู่นเลยนะ ของกินเยอะมากๆ นี่ยังไม่รวมฝั่งนู้นนะทุกคนฝั่งนู้นก็มีนะ นี่เราเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ร้านหมึกย่างเจ้าดังเยาวราชนะ เจ้านี้แหละ เดี๋ยวเราจะสั่ง กลับบ้านน่ากินจังเลยอ่ะ สุดเลือเลย โอ้ น่ากินนะทุกคน ได้เยอะอยู่นะ นี่ มาเจอร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ นี่อุ้ยหอมมากทุกคน เขาจะเป็นย่างแบบเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ย มีหลายไส้เลย เราก็สั่งว่าเราจะใส่ไส้อะไร ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพาทุกคนมาอยู่ที่เยาวราชค่ะ วันนี้ดาวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่เยาวราชกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่เวลากลางคืนเขาเป็นแบบไหนบ้างค่ะ ตอนนี้ดาวก็เดินอยู่บนถนนเยาวราชแล้วนะคะ สองฝั่งข้างทางก็จะเต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนเยอะมาก ของกินเยอะมากๆ คนก็เยอะนะคะ โดยเฉพาะต่างต่างชาติอะเยอะมาก อุ้ยเต้าถึงน่ากินจังเลย อันนี้อะไรเอ่ย อืม ขนมอันเนี้ย อุ้ยนี่ดาวเคยกินนะทุกคนมันอร่อยดีนะ อร่อยแบบ อร่อยอะอร่อยแปลกๆ อร่อยนะ ชุดละสามสิบบาทนะคะ เขาเป็นเหมือนแป้งแล้วก็มีไส้เห็ดหอมอะ อร่อยนะ อันนี้อะไรเอ่ย หมูสะเต๊ะนะคะ หุย หอยทอด คนกินเยอะมาก หอยทอดกระทะ กระทะร้อนนะคะทุกคน หุยหนมเบื้อง หนมเบื้องก็มี หุยน่ากินจังเลยอ่ะ หนมเบื้องนะคะ หนมเบื้อง ไปดูต่อทุกคน ค่ำคืนนี้อีกยาวนานนะ ของกิน อืม อุ้ยเข้าไปข้างในก็มีนะ เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไร ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็มี อืม อันนี้อะไรผัดไทย ผัดไทยคนก็เยอะนะคะ เยอะเลย วันนี้ดาวมาเป็นวันศุกร์นะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแบบเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้ไหมนะ แต่วันนี้ดาวมาก็ถือว่าเยอะมากๆนะ ดาวไม่รู้ว่าปกติเป็นยังไงนะ แต่วันนี้ดาวมาแบบเยอะมากนะ ในความรู้สึกอะ อืม อุ้ยนี่อะไรเอ่ย อุ้ยก็จะเป็นร้านที่แบบขายอาหารทะเลอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหม เยอะแยะมากมาย เขาก็จะแบบ ให้เราสั่ง อุ้ยฝั่งนี้ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปดู นี่ กุ้งมังกร กุ้งหอยปูปลามีครบเลยนะคะ เขาก็จะแปะราคาติดไว้เห็นไหม มีหลายราคานะ อืม มีตั้งแต่พันสอง สองพันนะคะ สองพันเกือบสามพันก็มีนะ ตัวเบ้อเร่อเลย อืม ตัวใหญ่มาก เนี่ย หอยเชลล์ก็มี แล้วก็สั่งแล้วก็ทำ มีครบ อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยน่าอยากลองกินอันนี้ดู อะไรไม่รู้ อะไรเนาะ หมี่หวานนะคะทุกคน ไม่เคยกินอ่ะ ดูคงจะแบบ ชื่นใจน่าดูเลยอ่ะ เย็นชื่นใจนะคะ หมี่หวานนะ อารมณ์น่าจะแบบคล้ายๆเต้าถึงไหม ไม่เคยลองนะคะ อุ้ยขนมผักกาด อืม หอยทอดนะคะ ผัดไทยหอยทอด นี่หอยตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ขนมผักกาดนะ หอยทอด อืม ยังไม่หมด ฝั่งนู้นก็มีนะ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อน อันนี้อะไรเอ่ย ข้าวราดแกงก็มีนะทุกคนดูสิ อุ้ย เขาจะมี อุ้ยนี่อะไรเอ่ย ผัดไทย อาหารตามสั่งผัดไทย ผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยหมึกย่าง หมึกย่างนะคะ พูดถึงหมึกย่างแล้วเขาจะมีหมึกย่างเจ้าดังด้วยนะ ลูกชิ้น โอ้ลูกชิ้นเบ้อเร่อเลย เฮ้ยไม่ใช่ลูกชิ้น ปากปลาหมึกนะคะ ดาวนึกว่าลูกชิ้นเสียบไม้ไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันคือปากปลาหมึกค่ะ อืม เยอะเลย
หมึกย่างไหมคะดูก่อนได้สั่งได้นะคะ
หมึกย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไป โอ้โอ้โห แก้วหูจะแตก แก้วหูจะพังเอา โอ้ยหนมเบื้องน่ากินจังเลยดูสิหนมเบื้องนะคะทุกคน โอ้ยอยากกินอ่ะ ติดตรงที่ไอนี่แหละเมื่อไหร่จะหายสักทีก็ไม่รู้ ของชอบเลยนะคะขนมเบื้อง อันนี้อะไรเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา เยอะเหมือนกันนะ มีหลายร้านเลยนะแต่ดาวไม่เคยมาก็เลยไม่รู้ว่าร้านไหนเจ้าเด็ดนะ แต่ที่รู้ๆก็คือเขาจะมี ร้านขายปลาหมึกย่างเจ้าหนึ่งนะที่แบบ เขาบอกว่าเด็ด เด็ดสุดในเยาวราชนะคะทุกคน ดาวก็เลยจะมาลองสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูอยู่ตรงไหนไม่รู้เดินเดินดูนะคะเดี๋ยวก็เจอ ยังไม่หมดนะคะทุกคนยาวไปถึงนู่นแหละ จะค่อยๆเดินนะคะ <laughs> หมึกย่าง เจ้าเด็ด อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ยน่ากินจังเลยเต้าทึง เต้าทึง อันนี้อะไรเอ่ย ยำนะคะไม่ใช่ยำ ยำยำนั่นแหละ มีหลายอย่างเลยหอย อืม อะไรนะหอยจ้อนะคะ ปูจ้อหอยจ้ออุ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคน ร้านหมึกย่าง เขาจะอยู่หน้าธนาคาร อ่า ที ที บี นะคะ นี่ โอ้ยคนเยอะมากเลยทุกคนดูสิ นี่นะคะร้านหมึกย่างเจ้าดังเยาวราชนะ เจ้านี้แหละ อุ้ยควันขโมงโฉงเฉงมาก นี่นะคะทุกคน มาเยาวราชแล้วก็ต้องลองนะคะ เดี๋ยวดาวจะสั่งนะ เดี๋ยวดาวจะสั่ง กลับบ้านไปลองนะคะ ดาวอยากรู้ว่าเขาจะเด็ดแค่ไหนอ่ะ ก็เลย เดี๋ยวลองดูนะคะ หุย อู้ คนเยอะมากๆเขาจะให้เราแบบสั่งก่อนนะคะแล้วก็เขาจะเขียน บิลให้เราจ่ายตังค์นะคะแล้วก็พอถึงคิวเขาก็จะเรียกนะคะทุกคน อืมน่ากินจังเลยอ่ะ สุบลื้อเลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นราคานะคะทุกคนเห็นไหม อ๋อ ราคาก็ตามนี้นะคะปลาหมึก อืมแล้วแต่น้ำหนักก็มีนะคะเป็นไม้ก็มีแล้วแต่น้ำหนักก็มี เยอะแยะมากมาย นี่นะคะดาวเห็นคิวยาวมากก็เลยจัดไปสามไม้นะคะสามร้อยแปดสิบบาทค่ะทุกคนก็สั่งไปดาวสั่งอันนี้ไปสองไม้นะแล้วก็ สั่งอันนี้ไปไม้หนึ่งนะคะอันนี้ร้อยแปดสิบ อันนี้ไม้ละร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า แซ่บขนาดไหนนะคะ เวลานี้คือเราจะมองแค่ว่าเราอยากลองนะคะทุกคน ได้บิลแล้วใช่ไหมเราก็ยืนรอนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ สมมุติว่าถ้าเสร็จแล้วว่าเขาก็จะเรียกนะ เรียกชื่อนะคะ นี่นะคะเรารออยู่แป๊บหนึ่งก็ถึงคิวเราค่ะทุกคนไม่นานนะ คนเยอะแต่ว่ารอคิวไม่นานค่ะทุกคนแป๊บเดียวก็ได้แล้วประมาณสิบนาที ดาวสั่งแบบ ขอบคุณค่ะ สั่งแบบแยกน้ำจิ้มไปนะคะ โอ้ น่ากินนะทุกคน ได้เยอะอยู่นะ ไม่ต้องมองว่าถูกหรือแพงนะเราเราอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมนะเห็นคิวยาวมากๆแล้วก็แบบเป็นเจ้าดังมากๆนะ ไม่ต้องถามว่าคุ้มไหมนะคะทุกคนอืมก็สามร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวเรามาดูที่ความอร่อยนะคะถ้าอร่อยก็ถือว่าคุ้มนะคะ <laughs> ไปต่อค่ะทุกคน เป็นย่านที่ คนต่างชาติชอบมาเดินยามค่ำคืนกันนะคะทุกคน เสียงรถเสียงคนเสียงเพลง ตีกัน ฟังดูคึกคักวุ่นวายน่าดูนะคะ <laughs> อุ้ย อุ้ยนี่เจ้าไออะไรอะไอติมมั้งเนี่ย
ดูเมนูก่อนนะพี่หมึกช็อตหมึกชามิครับพี่นั่งก่อนได้เลยจ้ะยาวหอยนางรมยำกุ้งเต้นหกสิบบาทครับพี่
โอ้ ไอติมมะพร้าว คนเยอะเหมือนกันนะ ข้างในก็มีนะแต่ เราจะไม่เดินเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะเดินริมริม ลูกขิง อุ้ยนี่อะไรเอ่ย บะหมี่ เยอะมากๆ ข้างหน้ามีอะไร ยังไม่หมดนะทุกคนยาวไปถึงนู่นนะฝั่งนู้นก็มีนะคะ โอ้ย ขนมไข่เต่า ก็มีนะ ยังไม่หมด เกาลัดก็มี
อร่อยมากเลยครับพี่
<laughs> ค่ะ เกาลัดอร่อยที่สุดในโลกจ้า ที่สุดในโลกก็ที่สุดในโลก โอ้ยทุเรียนนะคะ โอ้บอกเลยทุกคนคน คนคึกคักมากๆ อือหือ อุ้ยนี่คนมุงอะไรกันอีก พอตรงไหนที่มุงมุงอ่ะก็อยากลอง อยากกินกับอยากลองชิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัวลอย บัวลอย บัวลอยไข่หวานนะคะทุกคน เยอะเลยอ่ะ โอ้โห คิวยาวเหมือนปลาหมึกเลย ดูคน เขาก็จะมาหาอะไรกินกันเนาะ เกาลัดนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย หุยน่ากินมากเลยทุกคนดูสิ อืมคือโคมมาก หุยนี่อะไรเอ่ย เกี๊ยวซ่านะคะหุยทุกคนน่ากินจังเลย เป็นแบบนี้ น่ากินอยู่นะ เขาทอดอ่ะกลิ่นหอมเชียว ยังไม่หมด ยาวไปถึงนู่นเลยนะ ของกินเยอะมากๆ นี่ยังไม่รวมฝั่งนู้นนะทุกคนฝั่งนู้นก็มีนะ นี่เราเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ โอ้ คนเยอะมากๆนะ ใครที่มาเดินก็ระวังกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ดีๆนะคะ ของมีค่าทุกคน คนเยอะอ่ะ เราไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ โหดูสิ เข้าไปไม่ได้เลย คนเยอะมาก เออ ข้าวอะไรเนี่ย เป็ดย่างนะคะ เป็ดย่าง ต่างชาติเยอะ อ๋อ คนกลางวันคนจะไม่เยอะเนาะเยาวราชอะแต่กลางคืนยามเย็นนี่นาเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกนะคนเยอะมากคึกคักมากๆเลย อืม อุ้ย เยอะเลย อุ้ยหมูกรอบน่ากินจังเลยอ่ะ นี่มาเจอร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะเป็นขนมปังปิ้งเยาวราชนะทุกคนเห็นไหม ขนมปังขนมปังเจ้าดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู อือหือ นี่นะคะขนมปังปิ้งเยาวราชค่ะทุกคน นี่ เขาก็ ปิ้งกันตรงนี้ ชิ้นหนึ่งอ๋อยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็มีหลายอย่างเลยอ่ะมีหลายไส้เลยเขาก็จะใส่ไส้เข้าไป อืม นี่อุ้ยหอมมากทุกคนเขาจะเป็นย่างแบบเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยหอมมากเลยนะ เขาก็จะใส่ไส้เข้าไป นี่นะคะ มีหลายไส้เลยเราก็สั่งว่าเราจะใส่ไส้อะไร ก็ยัดยัดเข้าไปจ้า มีหลายไส้เลยลูกหนึ่งยี่สิบห้าบาทอุ้ยคิวยาวมาก คิวยาวมาก อืม ไม่ใช่แค่ริมถนนเนาะทุกคนในซอยเล็กๆเนี้ยก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะ เนี่ย เข้าไปข้างในนู่นก็มีนะแต่เราจะไม่เข้าไปนะ ฝั่งนู้นก็มีทุกคนเห็นไหม คนแน่นมาก นี่เขาเข้าคิวอะไรกันนะ อ๋อ หูฉลามนะคะเขาเข้าคิวกินหูฉลามกันนะทุกคนกระเพาะปลาน้ำแดงนี่ เขาก็จะเข้าคิวแบบกินหูฉลามกินกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยหมึกย่างเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีหลายร้านนะแต่ร้านนั้นขายดีมากเลยอ่ะ บะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวก็น่ากิน หมดหรือยังไม่รู้ ฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าเดินไปก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะร้านอาหารอ่ะของกินอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะ ฝั่งนู้นดูคึกคักนะคะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นข้ามตรงทางมาลาย นี้เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้าง โอ้ย ร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ เขามากินอะไรกัน ดูคิวก่อน ดูคิวซะก่อน โอ้โห อย่างกับแจกฟรีนะคะทุกคน โอ้ คน คนต่างชาติหมดเลย โอ้โห ไปทางไหนแล้วเนี่ย เจียวจ้าวมาก ในนู่นก็มีนะทุกคนแต่ว่า ดูมันมีรถด้วยไม่น่าจะเดินไปได้นะ ไม่น่าจะเดินไปแบบสะดวก
So both of them is
อืมหืม
seafood. You can get this one
ก็คือคักดีนะคะทุกคน ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เหมาะที่จะพา พาแฟนพาเพื่อนพาครอบครัวมาเดินได้นะ แต่ว่า หุย ถ้าใครอยากกินอาหารทะเลสดๆอ่ะดาวแนะนำนะมาเดินแถวเยาวราชได้กินแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องยอมยอมรับในเรื่องของราคาก็จะ นิดนึงนะ อืม ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะเนาะ อืม เยอะเลย อันนี้อะไร หุยน่ากินนะเนี่ย อะไรไม่รู้ เห็นร้านหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ผ่านมาผัด ผัดหมี่กระเฉด น่ากินมาก มีผัดกระเฉดนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ หุยร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ยลูกชิ้นปลาเยาวราช
ตลาดสุขภาพเชิญนั่งเลยค่ะ
หูฉลามจ้านี่ โอ้ หูฉลามนะ ก็จะมาฝั่งนี้แล้ว ถ้าใครที่จะมานะ ดาวแนะนำให้นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มานะคะ นั่งใต้ดินมาสะดวกกว่า นั่งมาลงสถานีวัดมังกรแล้วก็เดินออกประตูหนึ่งนะคะทุกคน พอเราเดินออกมานะ ก็จะเจอแบบร้านค้าร้านแบบขายของกินเยอะแยะเต็มไปหมดตั้งแต่หน้าประตูของสถานนับหน้าประตูหนึ่งนะเลยเดินมาถึงนี้เลยนะคะ ร้านขายของกินเขาก็จะเริ่มขายสองข้างทางตั้งแต่หน้าประตูหนึ่ง เอ็ม อาร์ ที มาจนถึงถนนเยาวราชนี้เลยนะคะทุกคน นี่โอ้โห เยอะมาก หมดยังไม่รู้ อืม ของกิน ของกินเยอะมากๆนะ อืมอันนี้ก็จะเป็น บ้าบิ่นนะคะ หุยหอมเชียว หม่าล่าก็มีมาละยี่สิบยี่สิบห้าสิบบาทก็มี ยังไม่หมดนะ นี่ ถ้าเราเดินออก เอ็ม อาร์ ที ประตูหนึ่งมาใช่ไหมคะเราก็จะมาเจอถนนแปลงนามนะคะแล้วมันก็เดินเนี่ยเดินออกมาจากถนนแปลงนามก็จะมาเจอถนนเยาวราชเนาะทุกคนของกินก็เยอะแยะมากมายนะ นี่พอเราเดินเข้าไปตรงนี้นะคะเดินไปสุดหน่อยก็จะเจอ เอ็ม อาร์ ที นะคะสถานีวัดมังกร ประตูหนึ่งนะ เดินทางสะดวกนะคะไม่ต้องขับรถมาเองหรอกเพราะว่าน่าจะหาที่จอดยากนะถ้าเราขับรถมาเองนะคะ อุ้ย เก่าลัดคั่วก็มี นี่เก่าลัดคั่ว โลหนึ่งสามร้อยยี่สิบนะคะ เก่าลัดโลหนึ่งสามร้อยยี่สิบ อืม น่าจะหมดเริ่มหมดแล้วนะคะเริ่มแบบเป็นร้านแบบ เล็กๆอันนี้ร้านอะไรเอ่ย อุ้ยอะไรทอดอ่ะ คนมุงจัง อ๋อ ไข่หมึกทอดนะคะ ไข่หมึกทอด เกาลัดทอดเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่เกาลัดคั่วเยอะเลยนะคะ มีหลายร้านมากนะเกาลัดคั่ว อืม อันนี้อะไรเอ่ย โอ้คนเยอะมาก อันนี้อะไรเอ่ย ผัดผัดอะไรเฮ้ยไม่ใช่ผัด เป็นเป็นของหวานนะคะทุกคน อารมณ์เต้าทึงอ่ะ หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะคะ กางเกงก็มีเกงช้าง เฮ้ยหนมแพนเค้ก เฮ้ยน่ารักเชียว อืม อุ้ยนี่อะไรขนมอะไรละเมียดละไมมากเขาทำ <laughs> เมื่อกี้นี่ไงเราเดินฝั่งนู้นนะเมื่อกี้นี่เราเดินข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะ หมดหรือยังหมดหรือยัง อืม อุ้ยใครเอารถมาจอดตรงนี้เนี่ย เก่าลัดครัว ร้อนๆนะคะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน ยังมีอีกนะ แว่นตายี่สิบบาท ถูกมาก ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนที่เยาวราชค่ะ ส่วนคลิปหน้าดาวจะพาทุกคนไปรอที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ